กลับมาพบกันอีกครั้งครับกับทริปเที่ยวจันทบุรี EP 2 ทริปนี้เราจะพากันเที่ยวที่อำเภอเมืองจันทบุรี จากทริปเที่ยวที่เราไปเที่ยวกันที่หาดเจ้าหลาวครับทริปนี้เราจะพาไปเที่ยวกันหลายที่ครับอาทิอ่างเก็บน้ำห้วยตาโบชุมชนขนมแปลกรวมทั้งไปหาของอร่อยทานกัน เช้านี้ที่เจ้าคุณรีสอร์ทนะครับ เราตื่นมาแล้วก็สั่งอาหารของที่พักครับเป็นอาหารง่ายพวกข้าวผัดทะเล พวกกะเพราทะเลครับ หลังจากเช็คเอาท์ครับเราก็เดินทางมาเที่ยวกันที่ริมหาดเจ้าหลาวครับ ซึ่งบริเวณนี้จะมีบางส่วนที่จะเป็นทางลงหาดสาธารณะได้ครับ บางส่วนของหาดครับก็จะมีบริเวณให้นั่งพักผ่อนได้สามารถสั่งอาหารมาทานได้นะครับ สำหรับใครที่ซื้อของฝากนะครับ แนะนำว่ามาซื้อตรงบริเวณวงเวียนปลาพยูนตรงหาดเจ้าหลาวครับ สำหรับอาหารกลางวันวันนี้ครับเราไปทานอาหารกันที่ร้านอาหารครัวแม่อรุณศรี ร้านนี้เราผ่านมาหลายครั้งครับแต่ไม่มีโอกาสแวะสักทีครั้งนี้มีโอกาสครับร้านนี้จะอยู่ระหว่างหาดคุ้งวิมานกับหาดเจ้าหลาวครับ
เดี๋ยววันนี้เราทานอาหารกลางวันกันที่ร้านครัวแม่อรุณศรีนะครับ เราสั่งมา4อย่าง ก็มีปลากระพงทอดน้ำปลานะครับ แล้วก็จะมีอันนี้สามทานเสือทอดก็จะมีเป็นหมูนิ่มทอดกระเทียม แล้วก็มีก้างทอดกระเทียม แล้วก็ไข่หมูทอดกระเทียม ส่วนนี้จะเป็นกุ้งผัดซอสมะขาม แล้วก็มีเป็นกะเพรากั้ง4อย่าง ร้านนี้แนะนำครับอยู่ระหว่างทางที่จากหาดคุ้งวิมานมาที่หาดเจ้าหลาวนะครับ นี่เป็นกะเพรากั้งนะครับ อร่อยครับ รสชาติดีไม่เผ็ดมาก
นี้สังขหารค่ะ
นี่ไข่หมูทอดกระเทียม อร่อยครับ
ระหว่างทางครับเราก็แวะกันที่แกรนด์แคนยอนจันทบุรีครับจะเป็นแหล่งที่เขาการขุดหน้าดินแล้วก็มีระเบิดหินครับทำให้เกิดเป็นแอ่งน้ำข้างในก็มีแร่ธาตุครับทำให้เกิดเป็นน้ำสีฟ้าครับสวยงามมาก สำหรับแกรนด์แคนยอนอีกอันหนึ่งที่ดังครับของเมืองไทยก็คือที่ชลบุรีครับ ก่อนที่จะเข้าที่พักนะครับของเราวันนี้ที่จันทบุรีเนี่ยเราก็มาแวะกันที่สวนใกล้ๆกันคือที่สวนเมลอนจันทบุรีครับที่สวนอัยรา ที่นี่มีการปลูกเมลอนหลายสายพันธุ์ครับรวมทั้งมีที่พักให้ด้วย ที่เห็นด้านข้างนะครับก็คือโรงเพาะปลูกเมลอนครับ
ทำแพนั่นคือปลูกข้าวครับเขาเรียกว่านาลอยน้ำมันจะเป็นแพเขียวๆเต็มเลยนะครับ สวยมาก หน้าน้ำในน้ำจะเต็มตรงนี้หมดเลยนะครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
โอ้
อันนี้จะเป็นเมลอนสายพันธุ์ต่างประเทศที่เรียกว่า Emerald Gold นะครับ เมลอนที่เราปลูกเรามีประมาณ10 กว่าสายพันธุ์นะครับ ปลูกไม่ซ้ำกัน
ด้านหน้าจะเป็นคาเฟ่ครับระหว่างทางที่เดินไปคาเฟ่เนี่ยเราก็จะผ่านที่เพาะปลูกเมลอนสายพันธุ์ต่างๆครับ
ห้อง superior แค่1,200 บาท แต่ถ้าวันธรรมดา 790
นี่คือซูพิเรียเหรอคะ
ใช่ครับ superior ด้านล่างครับ deluxe อยู่ด้านบน แล้วก็ห้องสูตรอยู่ที่หัวเรือกับท้ายเรือ อย่างพืชขาดธาตุอาหารเนี่ย พืชพูดไม่ได้ แต่สามารถดูได้ว่าพืชขาดธาตุอะไร จะมีบอก
อืม
แล้วก็เรื่อง pH มันมีผลต่อดินยังไงครับ การทำจุลินทรีย์นะครับ การทำฮอร์โมนนะฮะตรงนี้มันจะเป็นคนที่มาเที่ยวชมสวนเนี่ยจะได้ความรู้ไปด้วย
อืม
ตั้งแต่ทางเข้าเลยมากถ้าน้ำสวยมากๆเพราะตรงนี้เป็นน้ำหมดแล้วปลาเต็มเลยครับปลาเยอะมากปลาบึกปลาสวาย
มาเองเหรอคะ
อยู่ในบ่อนี่ครับเยอะครับปลาคาร์ฟครับอยู่ข้างใน
อ๋อ อืม
ถ้าเป็นหน้าแล้งเราก็จะเป็นส่วนในเรื่องของแคมปิ้งครับแคมป์ไฟ
อืม
ครับตัวนี้จะเป็น เรือนโรงเพาะชำกบ อันนี้เลี้ยงกบนาครับแล้วเอากบนามาขยายพันธุ์เขาก็จะออกลูกนะครับ แล้วก็เอาลูกเขาไปเพาะเอาไปเลี้ยงครับ
อืม
อันนี้จะเป็นข้าวพันหอมปทุม
โอ้
ข้าวอันนี้คือหน้าแล้งจะเป็นนี้ส่วนหน้าฝนก็คือจะเอาข้าวใส่กระถางแล้วก็ลอยแพตรงนั้นนะ
ค่ะ
ด้านนี้จะเป็นซากามิ อันนี้แต่ละสายพันธุ์จะไม่เหมือนกันนะครับ
ต้องคนเรียนรู้นะเนี่ยว่าไหนคือสายพันธุ์
ครับ ว่าเป็นกุ๊กทำอาหารแล้วผมไปเที่ยวต่างประเทศ
ทำเองด้วย
ช่วงนี้ก็เด็กปิดเทอมผมก็เลยปิดร้านแล้วผมไปเที่ยว แต่พอลูกเปิดเทอมเราก็มาทำอาหาร
สุดยอด
ที่ไม่ต้องจ้างเพราะว่าเราไม่ได้ทำเป็นเชิงธุรกิจ แต่เราเอาไว้ entertain ลูกค้าพอลูกค้ามาเพื่อลูกค้ามีอะไรกินนะครับ
อ๋อ
ใช่
ดีจัง
ครับ
เลี้ยงเองด้วยเลยเหรอคะ
น้ำปิด ตัวนี้จะปิดไว้นะครับ น้ำจะเต็มหมดเลยครับ แล้วก็กักกุ้งไว้ตรงนี้แล้วให้ลูกค้าตกกุ้ง
อ๋อดีอ่ะ
ใช่ครับ นี่บรรยากาศหน้าฝนนะสวย
หน้าฝนสวยใช่ไหมคะ
น้ำเต็มไปหมดเลยครับ แล้วก็ข้างบนชั้น3ก็จะเป็นห้องนอนผมก็นอน
สำหรับคาเฟ่ของที่นะครับจะอยู่บริเวณชั้น 2แนะนำครับสำหรับใครมาที่จันทบุรีนะครับถ้ามีเวลามาแวะที่สวนเมลอนนี้นะครับจะได้ความรู้ไปด้วยครับ สำหรับที่พักของเราในคืนนี้ครับเราพักกันที่โรงแรมบ้านลูกช้างครับจะเป็นที่พักขนาดกลางๆนะครับ ช่วงที่เราไปพักเนี่ยเราได้ราคาห้องละ500 บาทครับไม่รวมอาหารเช้าภายในห้องก็จะมีอุปกรณ์ครบครันครับทั้งแอร์ทีวีตู้เย็นน้ำอุ่น
ครับตอนนี้เรานอนที่อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีครับเรานอนที่โรงแรมบ้านลูกช้าง เราเข้าแต่ตอนช่วงบ่าย 3เดี๋ยวตอนนี้ประมาณ 5:30เรามาที่ตลาดน้ำพุในตัวเมืองครับเรามาทานอาหารกันดีกว่าครับไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างนะ
ข้างๆตลาดน้ำพุนะครับเดินมาก็จะมีเป็นแหล่งขายอาหารครับต่างๆทั้งผลไม้ของทานเล่นน้ำดื่มครับ สำหรับช่วงเย็นของตลาดน้ำพุแล้วก็บริเวณใกล้เคียงเนี่ยจะคึกคักมากครับเพราะว่าประชาชนจะมาจับจ่ายซื้อของทานกัน สำหรับตลาดน้ำพุนะครับถ้าเป็นช่วงเช้าเนี่ยด้านหลังของอาคารเนี่ยก็จะมีขายพวกของสดนะครับแต่พอช่วงเย็นเนี่ยก็คือจะมีร้านค้ามาตั้งเป็นแผงลอยขายพวกอาหารครับ ร้านอาหารของที่ครับหลายร้านเป็นร้านที่หลายๆคนแนะนำครับเดี๋ยวเราไปเลือกชมกันเลยครับ
วันนี้ตอนเย็นเรามาทานกันที่ตลาดตือน้ำพุนะครับ ในจังหวัดจันทบุรี มีอาหารให้เลือกทานหลายอย่างเราเลือกทานร้านนี้เพราะเล็งมาตั้งแต่คราวที่แล้วแล้วยังไม่เคยลองทานจะมีตือฮวนข้าวเปล่า แล้วก็นี่เป็นข้าวขาหมูพะโล้ ก็มีน้ำปั่นเมื่อกี้เราซื้อมา3แก้ว เป็นน้ำปั่นผลไม้รวมสตรอเบอรี่แล้วก็โกโก้
ไม่รู้
ข้าวไมโลแก้วละ20ถึง25ครับสำหรับตือฮวนเนี่ยให้ทานกับน้ำจิ้มสีเขียวนะครับ ส่วนขาหมูพะโล้ให้ทานกับน้ำจิ้มสีแดงสีส้ม
ต้มเป็นนั่นน่ะต้มกับต้มไอ้ผักกาดดองอ่ะ เปรี้ยวปี๊ดอร่อยมาก คนชอบผักกาดดองนี่จะชอบเลย รสชาติจะไม่ต้องปรุงเลย นะ ราดพริกไทยอีกหน่อยนะสุดยอด ค่ะ ค่ะ ตามที่เขาบอกไข่สีเขียว นะ มันคล้ายกันนะแต่ไม่ปรุงแต่ว่ามันจะเพิ่มความแบบ เปรี้ยวขึ้นมาอีกนิดนึง แต่ถามว่าไม่ต้องปรุงได้ไหมไม่ต้องปรุงเลยอร่อยอยู่แล้ว
บางร้านนี่ครับคิวยาวมากครับจะต้องมีบัตรคิวเลย
อันนี้เป็นเกาเหลาเย็นตาโฟทะเลนะครับ
ขอบคุณครับเอานี่ถ้วยหนึ่งไหม อิ่มพอป่ะไม่เอาแล้ว
นี่เป็นผัดซีอิ๊วนะครับ แล้วก็นี่เป็นหมี่ผัด ร้านข้างๆคนสั่งเยอะมากเลย เดี๋ยวเรามากินกัน
สำหรับคืนนี้อิ่มแล้วราตรีสวัสดิ์ครับ
เรามาถึงที่อ่างเก็บน้ำห้วยตาโบแล้วครับ ที่เขาเรียกว่าปางอุ๋ง2ที่จันทบุรี ที่นี่เหมาะกับการมากางเต็นท์นอนพักผ่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในดีกว่า
แนะนำครับใครมาเที่ยวที่อ่างเก็บน้ำห้วยตาโบเนี่ยคุณมาช่วงเช้าหรือช่วงเย็นอากาศจะไม่ร้อนมากแล้วก็คุณมาเที่ยวช่วงปลายฝนต้นหนาวครับจะมีน้ำเยอะกว่าปกติแต่ช่วงที่เราไปเนี่ยเป็นช่วงที่เป็นหน้าร้อนน้ำก็เลยน้อยมากครับ จุดนี้ครับเป็นจุดเช็คอินยอดนิยมถ้าใครมาเที่ยวที่อ่างเก็บน้ำห้วยตาโบครับแต่ว่าถ้ามาช่วงหน้าน้ำเยอะเนี่ยก็คือจะสวยกว่านี้ครับ จุดนี้ครับถ้ามาในช่วงหน้าหนาวหรือว่าช่วงหน้าฝนเนี่ยจะคล้ายกับที่ปางอุ๋งของจังหวัดแม่ฮ่องสอน เช้านี้เรามาทานอาหารกันที่ร้านครัวบัวขาวครับใกล้กับชุมชนขนมแปลกร้านนี้เป็นหนึ่งในร้านที่หลายคนแนะนำครับถ้าใครมาเที่ยวบริเวณนี้นะ จุดเด่นของร้านนี้คือจะเป็นอาหารพื้นบ้านที่หาทานค่อนข้างยาก
ครับเช้านี้เราก็มาทานอาหารเช้ากันที่ครัวบัวขาวนะครับ ใกล้ๆชุมชนขนมแปลกนะครับ เราสั่งมา5อย่างก็จะมีอันนี้ครับ แนะนำเลยนะ หมึกน้ำอ้อย
หมึกอ้อย
แล้วก็แกง
คั่ว
คั่วหอยพอกใบชะอม
อืม
อันนี้ก็เส้นจันทร์ผัดหมูชะมวง
เส้นจันทร์ 1 ชั่วโมง
แล้วก็
กระพงผัดพริกขี้หนู
กระพงผัด พริกขี้หนู
ยำ
อันนี้ยำเนื้อปู ถ้ามาที่ชุมชนขนมแปลกนะครับ แนะนำว่ามาทานอาหารที่ร้านครัวบัวขาวนะครับ จริงๆถ้าไม่อยากรอนานเนี่ยคนจะเยอะดีเรามาช่วงเช้าร้านเพิ่งเปิด ถ้าไม่งั้นคือต้องมาสั่งก่อนแล้วก็ไปเดินชุมชนขนมแปลกแล้วก็ค่อยกลับมาทานนะครับจะดีกว่า
จริงๆอ่ะเขายังไม่เปิดค่ะเขาเปิด10 โมงถึง3บ่าย3 โมงแต่วันเนี้ยเขาใจดีเขาเห็นเรามาแล้วหิวเขาก็เลยเปิดให้
เปิดเร็ว นี่เป็นวันเสาร์ปกติร้านจะเปิด 10 โมง แต่โชคดีวันนี้เรามาถึง
ทุกที่ทุกที่
แต่โชคดีวันนี้เรามาถึง 9 โมงกว่า ทางร้านใจดีเปิดให้ก่อนเลย เราเป็นโต๊ะแรกครับ อันนี้เนื้อปลากระพง อร่อยนะ อันนี้แกงคั่วหอยพอกใบชะอมนะครับ อาหารที่แนะนำของร้านนี้ รสชาติจะหอม หวานอร่อยนะฮะ เส้นจันทร์ผัดหมูชมวง รสชาติเผ็ดกำลังดีไม่เผ็ดมากหวานหวาน หมูชมวงก็เค็มแต่ไม่มาก หลังจากเราทานอาหารที่ร้านครูบัวขาวนะครับเราก็ขับรถวนออกมาด้านข้างครับ มาเข้าที่ชุมชนหนองบัวท้ายมือก็คือจะเป็นตลาดโหรัตนะครับด้านข้างก็จะมีที่จอดรถได้นะครับ แล้วก็จุดนี้เดินเข้าไปที่ชุมชนขนมแปลกก็จะไม่ไกล
จากจุดนี้ครับไปทางซ้ายก็จะเข้าสู่ชุมชนขนมแปลก จุดเด่นของที่คือจะมีร้านอาหารที่ขายพวกขนมของแปลกๆที่หาทานได้ยากครับ เดี๋ยวเราไปเลือกชมเลือกซื้อขนมแปลกๆกันดีกว่าครับ บางจุดของชุมชนครับก็จะมีมุมให้ถ่ายรูปสตรีทอาร์ตที่สวยได้ จากจุดนี้ครับสามารถเหมาเรือไปชมบรรยากาศของป่าชายเลนได้ครับ
น้ำเยี่ยววัวนี่มันคืออะไรอะครับ
อ้อย แต่ไม่ต้องรักด้วยนะ ควยลิง
คุย
ขนมควยลิง ใช่ค่ะขนมควยลิง เขากินขนมต้มด้วยป่ะล่ะ เอาถั่วแปบนะ
เนี่ยคือหมูครับ
ยัง
ยัง
เราย่างนะคะไก่ไม่ขึ้น
แต่ขึ้นช้า มันหนัก
มันหนักเหรอคะ อ๋อมันหนาด้วยใช่ไหมคะ
มันหนาด้วยมันหนักด้วยขึ้นช้า ถ้าเกิดเคยลิงที่ไม่ทำเลยทำไม่ได้ อันนี้ยังพอแทรกได้นิดๆหน่อยๆ
วะปีดนี่เป็นอะไรคะ
มันเป็นส้มจี๊ดอะครับ
ส้มจี๊ด
ใช่ครับส้ม
อ๋อแต่ที่นี่เรียกมะปี๊ดเหรอคะ
ใช่ครับ
เปรี้ยวกว่ามะนาวไหมคะ
มันเปรี้ยวหอมมันก็เปรี้ยวนะแต่มันก็หอม
หอมเหมือนส้ม
ใช่ครับ
อันนี้เป็นน้ำมะปี๊ดน้ำผึ้งโซดานะครับ ส่วนนี้น้ำเยี่ยววัวนะครับ ถ้ามาที่นี่ก็แนะนำให้มาทานสองอย่างนี้นะครับ เป็นน้ำแบบโบราณนะครับ ครับเราถึงที่ชุมชนริมน้ำจันทบูรณ์นะครับ แต่ว่าเรามาทางด้านอีกด้านหนึ่งไม่ได้เป็นทางด้านโบสถ์คริสต์นะทางด้านนี้เพราะว่าเราจะลองมากินก๋วยจั๊บร้านดังร้านนี้นะครั้งแล้วเรามาไม่เคยได้กินเลยครับ คือถ้ามาหลังเที่ยงเนี่ยอดกินแน่นอนวันนี้เรามาประมาณเที่ยงพอดีดูว่าจะได้ทานหรือเปล่านะครับ
สุดท้ายมาถึงครับ หมดครับไม่ได้ทานอีกแล้ว เราเลยเลือกมาเดินชมบรรยากาศริมน้ำของชุมชนริมน้ำจันทบูรณ์กันดีกว่าครับ
ขอแถมที่ผู้ชายหน่อยนะคะขออนุญาตเย็นๆพี่ ค่ะ ค่ะ เนี่ย อันนี้เป็นปูนโบราณเลยนะพี่ถ่ายรูปได้นะคะ
อันนี้ปูนเหรอคะนึกว่าภาพวาด
ไม่ค่ะปูนแท้ๆเลยพี่นั่งก่อนได้ค่ะถ่ายรูปได้เลย
ถ้าเดินตรงไปนี้นะครับ ก็จะไปสุดที่ทางที่มีร้านขายของเยอะแล้วก็ถ้าเลี้ยวซ้ายไปก็จะสักครู่นะครับ ก็จะเจอกับโบสถ์คริสต์ครับ ครับร้านที่เราถ่ายเมื่อกี้ข้างหน้าครับจะขายของแล้วก็ข้างในจะเป็นโรงเจอันนี้เป็นโรงเจแห่งแรกของที่ของชุมชนริมน้ำจันทบูรณ์นะครับ ปกติคนไม่ค่อยจะเข้ามาจะซื้อของแต่ครั้งนี้ก่อน
อันนี้ดูด้านหลังได้นะคะ จะเป็นเอามาทั้งกระทะเลยค่ะ เป็นมะม่วง แล้วก็อันนี้หน้าทุเรียนทอดค่ะ60 บาท จะไม่มีรส เอ้ยไม่มีกลิ่นทุเรียนนะคะ เราไม่ผสมลงไปในตัวเนื้อขนมไข่ บางร้านมันจะเป็นเนื้อเบเกอรี่เนื้อขนมปังค่ะ แต่อันนี้เราเป็นเนื้อขนมไข่ปกติที่เราทานเลย
นี่อัลมอนด์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะลูกเกดอัลมอนด์เม็ดมะม่วง
แล้วเห็นไหมคะชิม อืม น้อยๆอ่ะ มันจะนิ่ม ไม่มีกลิ่นคาว ของงา
คุณพี่รับไหมคะ
ไอติมตาจรวด ชุมชนริมน้ำจันทบูรณ์แก้วละ12 บาทอร่อยมากร้อนๆอย่างนี้ต้องทานนะครับ เย็นสดชื่นอันนี้คือบลูเบอร์รี่อันนี้ลอดช่อง
ลอดช่อง
มื้อเย็นครับเรามาต่อกันที่ร้านจันโภชนาสาขา2ตรงท่ามหาราช ร้านนี้เป็นร้านอาหารดั้งเดิมของที่จันทบุรีครับที่เป็นร้านอาหารอร่อยแล้วก็ใครๆต้องมาแวะทานครับ มื้อนี้เราสั่งมา4อย่างครับเริ่มที่ปลาพงทอดราดน้ำปลาแล้วก็นี่เป็นหมูชะมวงครับต่อด้วยแซงว่ากุ้งแล้วก็ที่ขาดไม่ได้ครับ ถั่วฝักยาวผัดกะปิ
ตัวนี้กะปิผัดถั่วฝักยาว
จบวันนี้ครับสำหรับเป็นทริปทานอาหารคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ครับ
วันนี้เราก็เดินทางกลับกันนะครับ แต่ว่าระหว่างทางกลับเนี่ยออกจากตัวเมืองมา เราก็จะมาแวะกันที่วัดศรีเมืองครับอยู่ตรงนายายอาม จะเป็นแหล่งที่ขายส่งพวกผลไม้นะครับ แล้วก็ตรงนี้สถิติก็คือช่วงเย็นจะมีของเยอะกว่าครับ
อันนี้มันจะออกนิ่ม
อันนี้มันจะออก
ถ้าไม่ชอบจะอย่าเอานะคะ
อันนี้จะออกแข็งๆหน่อยนะ อย่างนี้ก็ได้นะหนู
สำหรับถ้าเดินทางกลับครับตรงสามแยกแกงเนี่ยเราแนะนำร้านในเคี้ยมเกี๊ยวปลาครับ ร้านนี้เรามาแวะทานหลายครั้งครับเพราะว่าติดใจในรสชาติของอาหาร
เกี๊ยวกุ้ง แล้วก็มีกุ้งทอดให้ด้วย อันนี้เป็นเย็นตาโฟ
เส้นปลาเย็นตาโฟต้มยำ
อ๋อเส้นปลาเย็นตาโฟ ต้มยำก็มีกุ้ง อันนี้เป็นรวม
อันนี้
ลูกชิ้น
รวมเกี๊ยวรวมเกี๊ยวลวก
เกี๊ยว แล้วก็มีกุ้งทอด
อันนี้กุ้งทอดกุ้งกรอบทอด กุ้งแช่ทอด
ฝั่งนั้นก็บะหมี่ เกี๊ยวกุ้ง นี่ร้านในเคียม อยู่ตรงสามแยกแกง
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกุ้งกิ้งครับติดตามเราเพื่อจะพลาดทริปของเราในครั้งต่อไปครับ สำหรับท่านี้ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับติดตามกันต่อด้วยนะครับ